ที่ล่วงลับไปมีรองอำมาตย์โท หลวงอเนกอำนาจ เปยสุวรรณโก ตระกูลเก่าแก่ของวัดป่าใหญ่นะ ตระกูลอุปการะสนับสนุนวัดป่าใหญ่ พร้อมด้วยที่ล่วงลับไปแล้วมีขุน พรหมประสาทและนางพรหม ประสาท และก็ท่านที่อันดับที่สามนางนายปานนางนิ่มคำพรัตน์ และก็อาจารย์โพ โสถี โสศรีคำพรัตน์และก็ นายกมลนางนิ่มนวลพรหมกสิกร นายวิโรจน์ นางประภาสิทธิ์ พรหมกสิกรแล้วก็นาง นายยินเสกภูนางน้อยพัฒนสุข
พัฒนุ
พัฒนนุช ก็ท่านที่แปดนายอนันต์นางวิภาบัวขาวตระกูลวัดป่าใหญ่ แล้วก็นายสวนนางปุย อิทธิทิศ นายสินา นางปินปิดาคำพลัต นางนายสมคิดฤทธิทิศ แล้วก็นายประจวบเกาะคู นายหุยซุง
อุ้ยชุงครับอุ้ยชุง
สิริไพสิริชัยไพบูลย์วัด แล้วก็นางสาวพิศวาสใจกล้าใจแก้ว
ใจแก้ว
แล้วก็นายโชคแก่นแก่นแก้ว ที่ผู้มีอุปการะคุณได้ร่วงรับไปก่อน เป็นที่จะลูกหลานได้มาทำบุญวันนี้ก็ให้เกียรติมาจากอะไรนะท่านรัฐอะไรนะ
ท่านท่านสมชายครับ
ท่านสมชาย
หานหิรันครับ หานหิรันครับ
ฮิรัน
ครับ
สมชายฮิรัน
หานหิรันครับ
หานฮิรัน
ครับ
สาธุสาธุได้มาทำบุญวันนี้พร้อมด้วยญาติญาติที่มาด้วยคือ ท่าน
ผมผมจิรพันธ์ปรีชาวิทย์ครับ
จิร
จิรพันธ์ปรีชาวิทย์
ปีทาวิทย์
ปรีชาวิทย์ครับ
โอสาธุสาธุอ่านผิดอ่านถูกก็ขออภัย ท่านต่อมา
วัชรินทร์ครับ
วัชรินทร์เกาะเกาะคู สาธุสาธุแล้วก็ ญาติธรรมนี่คือลูกหลานคือคุณโยมธโน
ธนุ
ธนุ
ครับผม
คำพรัตน์คำพรัตน์พร้อมด้วย
กรกฎครับ
กรกฎคำพรัตน์
แล้วอีกสองท่าน
และก็อีกสะพานบุญที่มาด้วยเป็นสะพานให้เกียรติตระกูลคำพรัตน์คือคุณโยม
ค่ะดิฉันพันโทหญิงเบญจวรรณ เลาสิริกุล
พันโทหญิง
เบญจวรรณ
เบญจวรรณ
ค่ะเลาสิริกุลค่ะ
ล้อสิริกุล
ล้อสิริกุล
ค่ะ
สาธุสาธุสาธุพร้อมด้วยคุณโยมผู้ชาย
ดรมนัส อรศิกุล
ดรมนัส
ลอสิริกุลครับ
ล้อสิริกุล
ล้อสิริกุลคนที่ไหนนะคนจังหวัดไหน
คนบุรีรัมย์
บุรีรัมย์สาธุสาธุบุรีรัมย์ ดังนั้นในหน้ามาทำบุญวันนี้ก็ให้เกียรติตระกูล คำพระราชเกียรติคุณธนุพร้อมเลยคุณโยมพี่ชายเนาะ กรกฎเนาะ
กรกฎอันนี้เจ้าภาพร่วมครับอันนี้ลูกชายเอ้ลูกลูกสาวของคุณอุ้ยซุงนะครับ
เจ้าภาพร่วม อุ้ยสาธุสาธุเวลาก็
อุ้ยซุง แต่วัชรินทร์ก็เป็นลูกลูกชายคุณประจวบ
ประจวบโอ้ สาธุมีลูกหลานเนี่ยมาเป็นพลังบุญบานี คุณธนุก็มาจากบาทเล็กๆมาพาลูกพลังจากบาทอยู่ใกล้ไปก็เลยมาเที่ยวมาบ่อยมาทำบุญบ่อย เพราะฉะนั้น โอกาสพอมีอย่างนี้เชื้อเรือนเรือนเรือญาติธรรมอีก
เอ้าคุณยายเป็นอยู่ไหนแล้วล่ะ
เอาเอาโต๊ะมันจะหน่อยนั่นนี่เนาะจะจะจัน
โอ้ แล้วรอรอรอคุณยายก่อน
เอาโต๊ะมันจะโต๊ะโต๊ะเก้าอี้
ยายน้อยอ่า
ตัว
จัก นี่ไม่มากหรอ
ที่เวลาเก้าอี้มันให้โยมช่วยโยมมานั่ง
แม่นบ่ล่ะ
สองคนเก้าอี้นั่ง เก็บไว้ตรงนี้ก็ได้
อ่าให้ตรงนี้
วางอะไรตรงนั้น
เจ้าภาพร่วมเลย
เออ
ก็สิริลื่น
ไม่ใช่ง่ายนะ
ครับไม่ง่ายไม่ง่าย
คนเรามีกว่าจะ
เก้าอี้มาหรือยังเก้าอี้มามานี่ เออมานั่งให้คุณโยมนั่งตรงตรงไก่ก็ได้
มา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 
ญาติธรรมเยอะวันญาติธรรมเยอะ
ครับผม
เออ
มานั่งแทนพี่โดมแล้วกัน
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
เดี๋ยวรอคุณยายแป๊บหนึ่งนะ
เออ สาธุสาธุ
คุณยายกำลังออกมา
เออ ที่วางแขนให้คุณโยมนั่งก็ได้นั่งก็ได้นั่งกันก็ได้ วางแขนเวลา
มามามา
เวลาวางแขน คุณโยมนั่งก็ได้กับทุกคนก็ได้เก้าอี้มาก็นั่ง
โอเคโอเครู้แล้วรู้แล้ว
มานั่งบริบทเอาตรงนี้ก็ได้ที่เดินมาได้
ที่มาเตย
ไปบอกคนว่าพี่ใส่เดินเดินไปงานก็ได้ไวขึ้นตรงนี้ก็ได้เดินไปลงตรงไป
เดี๋ยว
ผ่านนี้ผ่านตรง
สวัสดีครับผม
อ๋อสองผ่านใช่ไหม
ครับ ตอนนี้อยู่ที่วัดป่าใหญ่กันครับวัดมหาวนาราม